สวัสดีครับทุกคน แฮ่ๆอุ้ยสวยมาก ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ อยู่ที่ย่านหนึ่ง ตอนนี้ทุกคนเป็นไงบ้างเอ่ย หนูรักพี่จริงหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่กับ หนูนะครับอุ้ย <laughs> ตก เสียงดังครับทุกคนแล้วก็มีคนมอง สวัสดีแฟร์ อุ้ย มีคนก่อกวนข้างๆมีคนก่อกวนข้างๆจริงปะเนี่ย
โอ๊ย ลมทิ่มตาตัวเอง กลาง
จริงปะเนี่ย
ลมทิ่ม
ทุกคนเมื่อกี้จะบอกว่าเดินมาด้วยกันก็หนูก็เกือบลื่นแล้ว
โอ้ยก็มันลื่นน่ะ
ก็ เขาเรียกว่าหล่อความลื่นตัวเองก็คือหล่อลื่น
ลื่นความหลอดตัวเอง ลมก็ทิ่มตาตัวเองมันเจ็บ
เป็นไงบ้างทุกคนโอเคไหม ตอนนี้โอเคดีครับผมก็นี่ตอนนี้อยู่กับหนู
ไม่
โอ้ย
ไม่
ซนมากโอ้ย
กางร่มด้วยเมื่อกี้ฝนตก
เจอกันแล้ว
เจอกันแล้วเย้
เพลงอันนี้เด้งขึ้นมาในหัวเลยแต่เราก็หากันจนเจอพูดเป็นคำพูดดีกว่าไม่อยากร้องเป็นเพลง
ไม่รู้จัก
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยลมมัน <laughs> ขอโทษ
ตอนนี้ทุกคนเป็นไงบ้างครับ ขอโทษด้วยนะ ตอนแรกที่ไลฟ์ไปขอโทษด้วยที่ เขาเรียกอะไรขอโทษหนูด้วย
โอ้ทำไมอ่ะ ไม่เห็นต้องขอโทษเลย
อยากขอโทษ
อืม ตอนนั้นตอนที่ ไม่ได้คิดอะไรเลยหนูขอโทษเลย
รู้สึกผิด
ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกผมไม่ได้คิดอะไรสนุก
อืม
อุ้ย อืม
อืม
ยังไม่ได้มีเจตนาไม่ดีซะหน่อยลืมไปด้วย
อุ้ยมีแมลงวันด้วย ใช่จริงๆไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้คิดว่าจะมีเจตนาที่ไม่ดีเลย
แล้วก็ มีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย <laughs> ใช่แล้วก็
พูดจาแบบมัน <laughs> พูดจาเขินอยู่นะ
ฮะ เอ้า ก็มันจริงใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้วก็เดิน
ขอโทษนะจริงๆ
ไม่ต้องขอโทษขอโทษทำไมอ่ะ <laughs> เฮีย ไม่เอาไม่เคยโกรธหรืออะไรเฮียอยู่แล้วอุ้ย
อุ้ย
เตะอีกแล้ว อืม
ที่เรากางร่มนี้เรากลัว <laughs> เห็นคนนะ
อ๋อ ใช่ครับใช่กลัวเห็นคนก็เลยกางร่ม
เรายืนตรงนี้แล้วกัน
ก็เลยกางร่มปิดไว้ดีกว่า
ก็ขอบคุณนะครับ
หืม ขอบคุณใครอะครับ
ขอบคุณหนู ไม่มีอะไรอยากขอบคุณเลยเชียว
ขอบคุณเฮียด้วย ใช่
เอาหัวมงเหรอเมื่อกี้
อืม
YouTube เรามารีวิวนี้ไหม
แล้วก็เดินไปแล้วก็แบบ
รีวิวลอตโต้เวิลด์ที่เฮียไม่ได้ไปแต่หนูไปทำอะไรมาบ้าง
เฮียก็ อ๋อ จริงอยากให้เห็นวิวข้างหลังด้วยอ่ะ
เห็นถ่ายรูปมาแบบน่ารักมาก เนี่ยนั่นเนี่ยนั่นหนูอยู่ทางนี้ หนูอยู่ทางนี้
โอ้ยก็ได้ ไปรถโต๊ะ
ไปลอตโต้เวิลด์เป็นไงบ้าง
โอ้ยนึกว่าคนเรียก <laughs> ได้ยินเขาเรียกพี่ซีแต่ไม่ใช่ <laughs> คนเกาหลี ไปมาเป็นยังไงบ้างก็ เหงา แต่ก็ไม่เหงาขนาดหรอกเพราะมีคนอื่นด้วยแต่ก็อยากให้เฮียไปด้วย
แต่เมื่อกี้บอกว่าบ่นคิดถึงเฮียเลย
ต้องบอกด้วยเหรอ
อ๋อเราบอกได้เหรอ อุ้ย
<laughs> อุ้ยเฮ้ยขอโทษ เก็บแล้วร่มเนี่ยแต่กลัวเห็นหน้าคนอื่นน่ะ
ฝนไม่อยู่ตกแล้วครับทุกคน เรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ไหม อยากไปด้วย
ลมฟาดเฮียไปหลายรอบแล้วนะ
โลกพันเฮีย ต้องบอกคนนี้เหรอแต่หนูบอกคนอื่นไปแล้วนะ
บอกใคร อุ้ย
นี่เราเจอที่นั่งแล้วครับทุกคน ไปลอตโต้เวิลด์สนุกไหม
สนุกดีแต่ว่า
เขาว่าปลาเกาหลีก็ต้องแบบไปเที่ยวที่นั่นใช่ไหม
แต่ก็ คนเยอะอ่ะไม่ได้ซื้อบัตรแบบ Magic Pass มาแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่เลยเล่นไปแค่บางอย่างแต่ก็เล่นเครื่องที่เหมือนทอร์นาโดใน Dream World ไป แต่มันเร็วอ่ะแป๊บเดียวก็ลงแล้วอ่ะ
แป๊บเดียวก็ลงแล้ว
ก็อยากเล่นอีก
เป็นเครื่องที่หนูอยากให้เฮียเล่นมากและเฮียก็กลัวมากเรื่องทอร์นาโด
ใช่เฮียก็ไม่ยอมเล่นเมื่อกี้ไปเล่นกับติวเตอร์มาด้วย
นี่มีคนแปลว่าถ้าโลกของฉันกลับไทยเธอ มามีคิดถึง
<laughs> ไม่กลับแล้วครับอยู่เกาหลีเลย ได้ไหม
อยู่เกาหลีเลยได้ไหมครับทุกคน
ได้ไหมครับ
อยู่ด้วย เมื่อกี้เดินชมบ้านเมือง ก็ไม่เคยมาย่านนี้เหมือนกันรู้สึกว่าย่านนี้เป็นย่านที่ ดูมีหลายๆอย่างมาก
มันแบบ
เป็นแหล่งเลย
มันน่าเดินอ่ะแล้วแบบชอบที่มีแบบพวกสตรีทฟู้ดด้วยอยู่ข้างทางเงี้ยเดินซื้อกินไปเลย
เมื่อกี้ลองกินอะไรอย่างหนึ่งขนมปังที่มีไข่ดาวก็อร่อยเหมือนกัน
มีไข่ดาวที่เพิ่งถ่ายลงสตอรี่ไป
ใช่แต่เราจะเก็บท้องไว้กินอาหารอื่นนะครับผมแล้ว
ใช่ตอนนี้เตรียมทองไว้แล้ว
เดี๋ยว เพราะก่อนหน้านี้ ไปเจอที่โรงแรมแล้วเราออกมาก่อนแล้วคนอื่นกำลังจะตามมานะครับผม
อืม ใช่ อืม แอบร้อนนิดนึงนะเนี่ย
มี แต่เมื่อกี้ฝนตกทุกคนแล้วก็
เมื่อกี้ฝนตกก็เลยซื้อร่มมา
ซื้อร่ม แล้วตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วแล้วก็
กางร่มได้ไม่ถึง5 นาทีฝนก็หยุดแล้วอ่ะไม่รู้ซื้อมาทำไม
น้องหมาน่ารัก
หมาน่ารัก
มีน้องหมาน่ารักอยากจะซูมให้ดูหมา
ตัวน้อยอะแต่ว่าตัวใหญ่
คิดถึงใจจะขาดแล้วค่ะ
<laughs> แฮชแท็กทวงนูนิวจากเกาหลี
แฮชแท็กทวงหนูนิวจากเกาหลี แต่มีคนแบบปลื้มหนูนิวมากเลยทุกคนมีแต่คนแบบชมว่าน้องน่ารัก
เฮียก็หล่อ
มีแต่คนชมน้องน่ารักติวเตอร์หล่อยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าเฮียก็หล่อคนก็ชมเฮีย
อุ้ยนั้นอยู่แล้วเฮียเลยไม่บอกไงแล้วมันอยู่แล้วมีคนชมเยอะอยู่แล้ว
อืม เฮียไม่หล่อแล้ว ไม่ชมแล้ว
ไม่เอาสิ
ชอบแบบชอบนะอย่างนี้ที่มาไลฟ์แบบแล้วก็เดินไปด้วยในเมือง
ใช่ใช่แต่มันเขาเรียกว่าไม่อยากให้ติดคนอื่นเนาะ
อืมปกติอยู่ที่ไทย ไม่เคย
อืม
ยังไม่เคยไลฟ์แบบ เดินเดินเล่นในเมืองแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยเลย
ทุกคนคิดถึงเราไหมฮะตอนนี้ เราอยู่ที่เกาหลีอีกไม่กี่วันจะกลับไปแล้ว
ใครบอก
ใครบอกว่าจะกลับ
ใช่ใครบอกว่าจะกลับ
เฮียบอกถ้าหนูไม่กลับเฮียก็จะเอาเครื่องบินมารับ
ลากกลับ
ใช่ถ้าหนูจะหลบซ่อนตัวอยู่ไหนเฮียก็จะย่อส่วนเครื่องบินให้มารับหนูแล้วก็ค่อยขยายใหญ่ขึ้น แล้วบินกลับมา
ฮะ
เหมือนโดเรมอนเลย
กลับอยู่แล้วเดี๋ยวมามีเดี๋ยวเจ๊คิดถึง เดี๋ยวก็กลับแล้วอีกไม่กี่วันเองอีกไม่กี่วันแล้วก็เจอกันแล้วใช่ไหม
ทำไมหนูอ้อนเก่งจังเลยทุกคน
อ้อนเหียได้ไหมล่ะ
กำลังตามมาครับฟิลเตอร์ยิม อันนี้เดินทางมาก่อน โพโกชิพอแปลว่าคิดถึงมากถูกไหม
โอ้ก็ ไม่รู้อ่ะ รู้แต่
ใช่ โพโกชิพอ ได้เฮ้ยเขาเรียกแล้วนะครับเดี๋ยว
ไม่หรอ
พี่ซื้อไข่มุกเหรอ
หรอ
ขอชานมไข่มุกจริงๆอยากกินทุกคน
สั่งแล้วเหรอครับ เอ้ยขอบคุณครับอัมซามิดา
คือมา คาซามิต้า คือมาที่นี่แบบของกินเยอะมากแล้วคือแบบว่าต้องแบ่งช่วงเวลาแบบเลือกกินอ่ะแบบว่ากินชิ้นนี้ก็กลัวอิ่มก็เก็บไปกินอีกอย่างหนึ่งเลย
อ๋อ แบ่งทำไมอ่ะเราก็กินกันให้หมดเลยสิ
ก็เพราะเฮียไม่เท่าหนูดิ ก็เพราะว่ารักเธอ
เนาะ ก็เพราะว่ารัก ใช่รัก
ครับผมกลับไทยเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับทุกคน
อืม
โอ้ยทำหน้าจุลายเหรอ หนูทำหน้าจุลายอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนเพราะว่าร้านที่เราจะช้อปปิ้ง นะฮะ จะใกล้ปิดแล้ว Are you guys in Korea? Thank you so much. Happy. Enjoy the moment. หนูเล่นเน็ตค้างเหรอ หนูเล่นเน็ตค้างเหรอ
เห็ดค้าง
นี่ไงใกล้วันเกิดหนูแล้วหนูอยากเฮ้ย
หึ
ใกล้วันเกิดหนูแล้วหนูอยากเนี่ยเมื่อกี้เห็นพูดกันอยู่ว่า
อ่า ใกล้ ใกล้ใช่ใช่ใกล้วันเกิดแล้วจริงๆก็
อายุใกล้จะ30แล้วไม่ใช่นะเฮียครับ
นั่นเฮียไม่ใช่หนูสินะ
ช็อตช็อตช็อต โทษครับมืออาจจะเป็นหัวนิดนึงต้องช็อตครับ
อืมใกล้วันเกิดแล้วจริงๆก็แบบว่ามาจัด
ผ่าน
มีที่เกาหลีแล้วก็รู้สึกว่าอยากพอมีดูมัน DMD Land คอนเสิร์ตไปแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตเล็กๆของตัวเองบ้าง อยากมีนานแล้วอยากมันแบบเป็นความฝันเลยนะแบบพอมีคอนเสิร์ตของตัวเองได้ไปร้องเพลงอะไรเพลง คอนเสิร์ตก็ คิดไว้อยู่ครับว่าอยากจะจัดแบบคอนเสิร์ตเล็กๆเป็นของตัวเองแต่ว่า ก็ ทุกคนไม่ต้องกลัวผมเหนื่อยนะ เพราะว่าแบบคอนเสิร์ตก็จริงๆก็ใกล้วันเกิดแล้วแหละ แต่ก็อยากจัดเพราะว่าอยากทำจริงๆครับ ไม่เหนื่อยหรอก ชอบมีความสุขจะตายได้ร้องเพลงด้วย
ใช่ใจโหยเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไว้เฮียไปดูด้วย
จะเชิญเฮียมาเป็น
ทุกคนจะดูกันไหมอ่ะทุกคนจะไปไหมไปแน่นอนอยู่แล้วนี่ตอบแทนทุกคนจะซีคอนเสิร์ตนี้เราไป
อยากให้ทุกคนมานะ
ถ่ายรูปเอา
โอ๊ย
<laughs> ไปถ่ายรูปกันครับผม นี่ก็ฝาก ก็น่าจะมีแบบเร็วๆนี้เร็วๆนี้แหละเนาะ
ก็อีกแค่ ก็เกือบเดือนน่ะ ก็จะถึงวันเกิดแล้วอยากจัดแล้วครับ ก็คงจัดแหละเนาะอยากให้คนมาเยอะๆนะ <laughs> มาดูหนูร้องเพลงก็ได้ หรือจะมานั่งเฉยๆก็ได้
ฝากหนูด้วยครับฝากงานแฟนมีตหนูเร็วๆนี้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
ใช่อยากร้องเพลงหลายๆเพลงที่ตัวเองอยากร้อง
สัก100 เพลง
โอ้เยอะเกินนะร้องไม่ไหว
นี่อ่าน
<laughs> น่าจะต้องจัดสัก10 วัน
เห็นแอบเห็นอ่านคอมเมนต์แบบเฮ้ยหนูนิวมีพรสวรรค์เรื่องการร้องเพลงมากเก่งมาก ร้องเพลงหลายภาษาชัดมาก
ไม่รู้มันก็แค่ชอบฟังเฉยๆแล้วก็ร้องตามเขาอ่ะ
ล่าสุดเมื่อกี้คืออยากเรียนภาษาเกาหลีแล้วอยู่ที่นี่แล้วครับ
<laughs> อยากเรียนเกาหลีที่เกาหลีเลยแต่ว่าไม่ได้เราต้องกลับไทยนะ
ได้ เดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยนะขอโทษด้วยนะ
ใช่ ไม่ต้องขอโทษแล้วเฮียขอโทษหลายรอบแล้ว ไม่ได้คิดอะไรซะหน่อย ไปกินข้าวดีกว่า
เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวรอทุกคนมา enjoy กัน
แพ้กุ๊กไทยโอ
ให้กุพโยหมดอีหลอ
น่าจะโอ๊ย ที่เรียนมาเหรอ จนจะ
จนใจ
ชิมพูแล้วก็
ชิมคุง
มีอะไรนะเรียนว่าอยากไปเข้าห้องน้ำด้วย
โอเคเรียนว่าอยากไปเข้าน้ำด้วย
เราเดินไปดีกว่า เราเดินไป
ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะเดี๋ยวให้หนูวันนี้
เดินไปด้วย
ไลฟ์ใน IG เฮียใช่ไหมแต่ให้หนูปิด IG เฮียดีกว่านี่ให้ถือเลย
ฮะให้ถือเลยเหรอเอาแล้วเฮียไม่อยู่เหรอ
อยู่
ยังไงก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เฮียเมื่อย
อยากไปเข้าห้องน้ำอะไรพูดเลยนะ화장실 가고 싶어요ได้แล้ว
แล้วก็โพโกชิพอ
คิดถึง
โพโกชิพอ
แล้วก็사랑해 요 안 녕ไปแล้วนะครับ
เจอกันครับผม อันยอง
บ๊ายบายเดี๋ยวถ้าว่างจะมาไลฟ์อีกนะครับ
ได้เดี๋ยวว่างๆถ้ามีอยากจะไลฟ์อยู่เหมือนกัน
ว่างๆ
เราเจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
ขอภาษาจีนหน่อยเซี่ยเซี่ยจ้า
แล้ว
อุ้ย
<laughs> 现在我们在韩国，我们快要去吃晚饭了，再见นะครับ有机会一定会去中国。
中国
我们很想去中国，我们在中国见面นะครับบ๊ายบาย
哎呦
บ๊ายบายไปแล้วครับ
ไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
사랑해
สาธุ เฮ้ยเฮ้ยปิดปิดปิด
ปิดเลย บ๊ายบาย
เด